ปอครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเหยียบหลังให้ลุงหน่อยแล้วครับ ลุงหน่อยบอกว่าเหยียบถึงหัวเขาได้แล้วมันบาดเจ็บเลยครับ แล้วก็วันนี้เป็นยังถึงเอาผ้าห่มมาบังหลังเพราะว่าลุงหน่อยยังไม่ได้อาบน้ำจ้ะครับ จุ๋มหน่อย
อืม
วันศุกร์ไปนอนกับยายได้ก่อน
อืม
ได้นะ
อืม
โอเคไปต้องป่าแล้วไหมเจ๊
อืม ลงมาดีอยู่ อืม
ถ้าตกบ่ได้ไม่จะเอาเบ็ดไว้อย่างเดียว เอ้ยหลวงพ่อครับเดี๋ยวถ้าผมส่งไปแล้วบอกผมจิมเด้อครับว่าคันเบ็ดจะมาตอนไหน วันไหนครับ
อ่า เหยียบที่ที่ก่อนนี่มันได้เหยียบ
หืม
มันเหยียบข้าม
ขอโทษครับ
อย่าข้ามอย่าข้ามอย่าข้ามเหยียบที่ที่ที่เออ
อืมเจ็บทีที
เออเออ
เจ็บทีที
เออที่ที่
ทีทีเลยทีทีเลย ทีทีเลย
เหมาะเหมาะอ่า
ยิบ
เหมาะ เอออีกเหมาะ
จิบ เอ้ได้พอเอาไหมแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ได้พอเอาไหมแล้ว เพ
อืม
งั้นเดี๋ยวก็เอาผมปกขึ้น
อืม
อืม
อืม อืม
แล้วก็ไปจับเวลาแต่ หกนาทีเนาะ
อ๋อ
หกนาทีมันก็
ไหน
บอ
confirm นี่สี่นาที
confirm ฮะ confirm สี่นาที
บอล
เหยียบหลังสี่นาทีเหลือหกนาที
เหยียบ
ไม่บอก confirm ก่อนเลยดีกว่าเหยียบหลังเซ็ตแล้ว confirm เดี๋ยวลุงน้อยจะพี่สัญญาจะแต่ว่านี่ บอกว่าเดี๋ยวถ้านวดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ confirm ตัวอีบหัน confirm
รับอืม
ง่ายมีสักแจ๊ะ
ได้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 จัดให้จัดให้เดี๋ยวจัดให้
ทดแทนแต่ว่าเดี๋ยวสองนาที
อืม สองที่เลยเหรอ
อืม
อืม ได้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 
แค่บอกลุงง่ายประจำล่ะ
อืม
ตกป่าบ่มีแค่ตกตัว
อ๋อเดี๋ยวไปส่งให้อยู่
อันเอาอีเสาร์อาทิตย์ถ้ามาเจ้าแล้วถ้าลุงน้อยจะไปตอนบะแลง
อืม
ตอนตอนบ่ายๆนะเที่ยงเที่ยงนะ
อืม
เมฆ กับมอดกับพี่นายจะไปตกป่า
อืม
โอเคก็ครับ
อืม
แล้วก็อันนั้น เมฆจะบอกว่าถ้าตกได้อี ก็คือหัวอาหารนั่นน่ะ
อืม ลาบเนาะลาบเนาะ
หึ
ลาบเนาะ
หลับกะ แต่เพี้ยน
<laughs>